เสียงเรียกจากตึกเก่า เต้เป็นไรเดอร์ที่วิ่งโซนย่านเก่าเมืองกรุง เขาชอบรับงานกลางคืน เพราะรถน้อยรายได้ดี คืนนี้ก็เหมือนเคย เขากำลังจะปิดแอปกลับบ้านตอนประมาณเที่ยงคืน แต่ออเดอร์หนึ่งเด้งขึ้นมา ร้านข้าวกล่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลายทางตึกเก่าปลายซอยสี่ย่าน สิบสาม ชื่อผู้สั่งไม่มีข้อมูล ค่าคอมสูงกว่าปกติสองเท่า เต้ลังเลเพราะเคยได้ยินว่าซอยนี้มีตึกทิ้งร้าง แต่ความอยากรู้และเงินก็ดึงเขาไปจนได้ เมื่อมาถึงที่หมายตึกสูงห้าชั้นสภาพเก่าโทรม หน้าต่างบางบานเปิดอา ผนังมีรอยแตก เถาวัลย์เลื้อยไปทั่ว ไม่มีแสงไฟจากรอบตึก มีเพียงแสงจันทร์อ่อนๆจากฟ้า เต้จอดรถแล้วหยิบมือถือขึ้นมาจะโทรหาผู้สั่ง แต่ไม่มีเบอร์ให้ติดต่อ ขณะกำลังจะถอยกลับ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังแว่วเบาๆ ขึ้นมาชั้นสามค่ะ เสียงนั้นดังชัดเจนทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร เต้ยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินขึ้นบันไดเหล็กชั้นหนึ่ง ทุกก้าวที่เดินเสียงรองเท้าดังก้องไปทั่ว ชั้นสองมีห้องโล่งกับหน้าต่างบานหนึ่งที่ลมพัดเอียดเอียด เขามองซ้ายขวาไม่มีใครแต่บรรยากาศเย็นผิดปกติ เมื่อถึงชั้นสามก็ได้ยินเสียงเดิมอีก ห้องขวาสุดนะคะ เขาเดินไปยังห้องดังกล่าว ประตูแง้มอยู่ เขาผลักเข้าไปข้างในอย่างระแวดระวัง ในห้องไม่มีคน มีแค่โต๊ะไม้เก่าๆกับโน้ตแผ่นหนึ่งวางอยู่ ขอบคุณที่มาส่งฉันหิวมาก เต้เริ่มใจไม่ดีหันหลังจะกลับ แต่ประตูปิดเองดังปัง เขารีบวิ่งออกจากห้องลงบันไดโดยไม่หันกลับ ระหว่างทางที่ผ่านชั้นสองเขาเหลือบเห็นภาพขาวดำบนผนัง เป็นภาพหญิงสาวหน้าตายิ้มแย้ม ใต้ภาพเขียนว่า นางสาวจันทราเจ้าของอาคาร เสียชีวิตภายในชั้นสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เลือดในตัวเต้เย็นวาบ เพราะเป็นใบหน้าเดียวกับโปรไฟล์ลูกค้าในแอป เขาก้มมองในกระเป๋าเก็บของ เห็นเหรียญบาทวางเรียงอยู่ทั้งที่เขาไม่ได้รับเงินจากใครเลย และสุดท้ายเต้ก็ไม่เคยกลับไปแถวนั้นอีกเลย โลกเหนือจริง โลกที่ความจริงและจินตนาการทับซ้อนกัน และสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวลึกลับชวนขนลุกแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อฟังเรื่องใหม่ๆก่อนใคร